โดยปลัดกระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมวันดินโลก World Soil Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดสระบุรี นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดงานวันดินโลก World Soil Day ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายแมนรัตน์รัตนสุคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นำข้าราชการองค์กรภาคีต่างๆ ร่วมพิธีถวายราชสักการะและน้อมรำลึกเทิดพระเกียรติพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านผู้แคหมู่ที่หนึ่ง ตำบลผู้แค อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการร่วมกิจกรรมรณรงค์สร้างความตระหนักถึงความสำคัญของดิน ผ่านกิจกรรมเอามื้อสามัคคี เรียนรู้ผ่านหลักกสิกรรมธรรมชาติ รักดินคืนชีวิตให้ผืนดิน ประกอบด้วยกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักแห้ง ขุดคลองไส้ไก่ ปลูกป่า ห้า ระดับ ปลูกป่า สาม อย่าง ประโยชน์ สี่ อย่าง ห่มดิน แห้งชาม น้ำชาม โอกาสนี้ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงนโยบายของทางรัฐบาลที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเกี่ยวกับโครงการทฤษฎีใหม่ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบาย สืบสานพระราชปณิธาน สู่โคกหนองนาโมเดล เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น ซึ่งขณะนี้ทางกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดกำลังเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการ สมัครได้ทั้งผู้ทำเองหรือผู้ที่มีที่ดินทำกิน แต่ต้องการสงเคราะห์ให้ผู้อื่นได้ใช้ทำกิน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่พัฒนาชุมชนจังหวัดทุกจังหวัด
แต่พี่น้องประชาชน